สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคนค่ะ มื้อนี้ยายแดงกะพามาอยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง อยู่นาคือเก่า แล้วกะมานั่ง นั่งอยู่หม่องหินเนาะพี่น้อง มาเบิ่งปลา มาเกือปลา เบิ่งปลา หม่องอากาศหม่องนี้กะเย็นๆ เนาะ กะยายแดงกะบ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง มาอยู่แต่นำฮั้วนำสวน มานากะมาได้แต่ตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ กลางเว็นกะอยู่กับหลานเนาะพี่น้อง มันแดดเลยบ่ได้เอาลูกหลานมานา มานั่งเล่นมุมสวยๆ มุมเย็นๆ เนาะพี่น้อง ถือโอกาสมาเว้ามาฝากโตกับพี่กับน้องเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืม อย่าลืมยายแดงเด้อค่ะเด้อ ที่ผู้ใดเบิ่งคลิปยายแดงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาสินยายแดงชาแนลเนาะพี่น้อง มาฮั้วมาสวนมาส้มฮั้วส้มสวนคือเก่าเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน มื้อนี้มาถ่ายเอาอยู่สระ หนองสระน้ำเนาะพี่น้อง หนองสระปลา มานั่งอยู่ในหิน แล้วก็เลยถ่ายคลิปเว้ากับเอฟซีทุกคนเนาะค่ะ กะตากับหลานเพิ่นก็ขึ้นไปเทิงเนาะ เพิ่นจะกลับบ้านแล้ว ยายแดงกะถือโอกาสมาเว้านำเอฟซีทุกคนเนาะพี่น้อง กะยายแดงก็จะกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะยายแดงกะขอขอบคุณเอฟซีทุกคนนะพี่น้อง ที่เข้ามารับชมคลิปตาสินยายแดงเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้อง คลิปนี้กะยายแดงกะจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามตาสินยายแดงชาแนลจ้า ขอบคุณค่ะ